เข้าไปข้างในต้องระวังเรื่องควันเพราะว่ามันควันมันกินพื้นที่เยอะมากนะ นั่นใครอยู่ในพื้นที่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ พอดีไปประชุมที่ญี่ปุ่นมาท่านผู้ว่าโคอิเกะเขามาเมืองไทยเมื่อกุมภา แล้วเขาก็เชิญเราไปประชุมก็ไปหารือกับเขาญี่ปุ่นเขาก้าวหน้าดีนะ แล้วก็มีงานซูชิเทคที่สตาร์ทอัพก็ไปดูงานสตาร์ทอัพแล้วไปพูดที่งานซูชิเทคหน่อยหนึ่งเรื่องสตาร์ทอัพ แล้วก็พอดีแสนดีบินมาเจอก็อยู่กับแสนดีวันหนึ่งแล้วก็บินกลับมานะครับ ก็เรียบร้อยดีแต่ว่า พอได้ยินกำลังจะขึ้นเครื่องเลยก็มีข่าวเรื่องไฟไหม้มาก็พอลงเครื่องมาก็มาเลย ควันเยอะมากเลยเดี๋ยวถอยเลยไปเอานี่ชาวบ้านแถวนี้มีกี่คนนะใครดูแลใครเป็นผู้ในการเหตุเนี่ยชาวบ้านในชุมชนนี้กี่คน
ตรงนี้คือชุมชนริมคลองลำปะทิวครับประมาณ140หลังคาเรือน
อพยพหมดยัง
โซนแถบนี้เราประชาสัมพันธ์ให้อพยพแล้วตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่เกิดเหตุใหม่ๆเลย
โอเค ให้ไปอยู่ที่ไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็มานั่งพักคอยที่ลานโดม
แต่โรงเรียนนี้ใกล้ไปนะควันก็ยังเยอะอยู่นะเพราะว่าสารพวกนี้มันต้องเอาอันตรายเหมือนกันนะ อันนี้จากไหนกันเนี่ยพวกเรา ที่ไหนนะ
ร่มไทรครับ
ลมใจเหรอใกล้ๆนะ แล้วได้ไปที่สตงไหมเนี่ย
สายงอผมไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปโอ้เจอกันตลอดเลยตอนนี้ฮะ ควันแล้วรถทำไมอยู่กี่คันเนี่ยน้ำพอไหม
น้ำพอครับตัวนี้ครับ
มันใช้น้ำฉีดได้เหรอ ไม่พลาสติก
คือ
เป็นไงบ้างหัวหน้า ระวังถนนยุบด้วย ถนนนี้ต้องระวังยุบเพราะว่ามัน แล้วคุณยายเพิ่งออกไปอย่างเนี้ยโอ้ควันยังเยอะเลยนะ ไม่มี บาดเจ็บมีไหม โอ้ควันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเอาชาวบ้านดูที่เดี๋ยวไปดูจากภาคไกลๆหน่อยจะได้เห็นท่านรัฐมนตรีช่วยกันมาเมื่อกี้ รัฐมนตรีอิ่ม ลงเครื่องก็มาเลยนี่ ควันเยอะมากผมว่าปัญหาคือควันนะ เรียบร้อยดีนะ เอ๊ะน้ำมันพอใช่ไหม ใครดูเรื่องน้ำ
น้ำเพียงพอครับผม
เอามาจากคลองหรือไง
มีทั้งจากแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็จากคลองจากรถน้ำ
อ๋อ เมื่อเช้าอาจารย์ทวิดาก็มาดูใช่ไหมปลาหัวแดงมีนะ
แล้วก็จากประปาหัวแดงด้วยครับ ประปาหัวแดงจะอยู่ด้านหลังครับรถจับได้ไว้สองหัวครับ
อ๋อ
รถน้ำกทมเราก็มาสนับสนุนเต็มที่เลยนะเมื่อคืนทั้งมูลนิธิอะไรต่างๆมาน้ำไม่ขาดนะเมื่อคืน
ใช่ใช่ อันนี้ต้องดูระวังคนที่อยู่ท้ายลมนะตอนนี้ลมมันพัดไปทางไหนเนี่ย
มันสวนไปสวนมา
มันลงใต้เหรอ
ครับ
มันพัดไปทางนิคมลาดกระบังอะเนี่ย ส่วนเรื่องน้ำท่วมฝนตกหนักนะก็ตามข่าวอยู่ตลอดนะแต่ที่นู่นก็ ตกหนักมากนะ130 มิลแต่ก็ถือว่าเป็นจุดที่ เราก็พยายามลงให้หมดนะก็ภายในวันหนึ่งก็ลงได้หมด แต่ว่าต้องระวังช่วงนี้ต้องระวังเพราะจะมีฝนเยอะอีกหลายวัน เป็นไงบ้าง เข้าไปข้างในไหม
ครับอยู่ในเมื่อคืนแล้วครับ
เป็นไงบ้างข้างใน
ข้างในมันไฟมันแลบออกมา
ข้างๆเม็ดพลาสติกเยอะ น้ำฉีดแล้วหยุดตัดได้ไหม
มันไม่ดับ
ไม่ดับก็ต้องเลี้ยงไว้นะอย่าให้มาโดน
น้ำมันฉีดไปแล้วข้างบนมันจะไอเนี่ยครับพอมันโดนน้ำแล้วมันแข็งพอมันแข็งปุ๊บข้างล่างมันก็ยังไหม้
เข้าไม่ได้แล้วเราใช้ออกซิเจนไหมเนี่ยเข้าไป
ใช่ครับ
มีไหมออกซิเจนพอนะ โอเคระวังด้วยนะระวังเรื่องควันด้วยอ่ะ ขอบคุณมาก เฮ้ยพี่ เอา ข้างในอยู่เยอะไหม ชาวบ้านอยู่ข้างในเยอะไหม ยอมออกมาไหม
14หลังคาเรือน
ให้เราออกหมดยัง
คนออกมาหมดแล้วตอนนี้
แล้วคุณยายเมื่อกี้
ออกมาแล้วนั่นน้าสาว
อ๋อไม่ยอมออกห่วงหมา
ไม่ห่วงหมาเพราะว่าไม่ห่วงทำไมเอาไปห่วงคนก่อนหมาเดี๋ยวเอามาเลี้ยงก็ได้สองคน
แล้วเอาหมาไปยัง
หมาทิ้ง
เฮ้ยหมาทิ้งเฮ้ยเอาออกไปด้วยดิ
ตอนนี้ มันเข้าไม่ได้อะบ้านเข้าหมาดุ
อ๋อเอาสวยอีก
เป็นน้าสาวผมเอง
อ้าว
ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ยอมออก
หมากี่ตัว
หมาสองตัว
ดูเหรอ
ดู
เอา
ผมเองยังต้องไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ทำไม
เมื่อคืนเนี่ย
เป็นไร
ควัน
สำลักควันใช่ไหม
เพราะผมเป็นตับแตกอยู่
ระวังตับแตก
ใช่
ตับแตก
ที่
อ๋อ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นเส้นเลือดแตกที่ตับได้
เนื้องอก
อ๋อ
ตับแล้วแตก
อ่ะโอเคไปครับดูแลตัวเองด้วย สวัสดีครับพี่ตำรวจเรียบร้อยดีนะ เหนื่อยหน่อยนะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ อันนี้ฉลองกรุงใช่ไหมขอบคุณมาก โอ้ดูควันดิ ควันก็ยังเยอะ ควันมันลดลงไหมเนี่ย
มันยังไม่ลดครับไปเชียงครับแค่ลงเกียรติพิษครับตอนนี้
ตอนนี้มันขึ้นตรงๆกันแล้วเนี่ย
ครับเมื่อคืนไป
เมื่อคืนไปนี้
ตอนนี้เพิ่งขึ้นมาด้านนี้เมื่อตอน6 โมงกว่า
เพราะทางนี้ไปทางนิคมนะครับ ไม่โดนหอพักอะไรไปเนี่ย เรื่องหมาไปดูดิ แต่ว่าอยู่ข้างในมันจะตายไหมเนี่ยหมา ลองเช็คหน่อยดิคุยกับลุงเมื่อกี้ เฮ้ยไอหมาที่เอาไงจะให้ไปช่วยไหม
หมาจะช่วยยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่ามันยังอยู่ข้างในป่ะ
คนอยู่ในห้องเนี่ยผมบอกให้ออกจากห้องก่อน เพราะตอนนี้ มันจะลามเข้ามาถึงโรงเรียนแล้ว
ไอ้ลามไม่ลามหรอกแต่ควันน่ะ
ควันมันมาแล้ว
ต้องเอาควัน
แต่คนอยู่ในห้อง ที่พักพิง
ผมว่าคนต้องออกเดี๋ยวดูให้เรื่องควันโอเค
นี่ผู้ว่าลอง ให้ศูนย์ประสานงานกับ
ได้ไม่หาหรอกที่พักแย่ๆแถวนี้
ถ้าเอาออกไป ว่าจะให้ออก
ไม่มันดูมาก อยู่ในกรงไม่รู้ว่าปล่อย
ไม่ปล่อยมีโซ่
ดุใช่ป่ะ มีโซ่
จุกอยู่
เขาบอกให้เอา
ผมเองประจำยังไม่นั่นเลย
ลูกดอกกระเป๋าเลย เอาเป่า
ไม่ใช้ปฏิกิริยามันใช้คุ้นเคยกับมันที่พอจับได้มั่ง
มันวิ่งมาก็อยู่ที่ มีอยู่เดี๋ยว หาให้ มีคุ้นเคย
เธอมันคงอยู่ในโรงงานอ่ะมันก็ไม่ได้สงบเพราะมันเข้าไปยาก ท่านรัฐมนตรีอยู่นี้พอดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลต่อ โอ้ มลภาวะอีกมหาศาลเลยเนี่ย เดี๋ยวดูแลให้ครับไม่เป็นไรนะก็ เดี๋ยวดูประชาการนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปดูเรื่องน้ำท่วมต่อแต่น้ำท่วมสถานการณ์ก็น่าจะโอเคละตรงไหนที่จะมีท่วมค้างอยู่รีบบอกมาเพราะเราก็ประสานงานตลอดในช่วงที่ผ่านมา ปัญหาคือฝนเมื่อ2 วันก่อนตกหนักมาก130 มิลนะแล้วก็ตกทั้งกรุงเทพเลย ก็จะมีท่วมหนักที่ลาดพร้าวแต่ว่าลาดพร้าวเราก็ลงได้นะภายในครึ่งวันนะ แล้วตอนนี้ก็พร่องน้ำแต่ว่า 3-4 วันนี้น่าจะมีฝนอีกพอสมควรก็ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้เป็น โรงงานทำเฟอร์นิเจอร์นะฝาไม้ ท่านมนตรี สวัสดีจ้ะ
ว่าอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องดูเรื่องคนหน่อยนึง
อะไรนะคะ
ต้องดูเรื่องคนนะเพราะควันมันเยอะ
ก็
ครับ
เมื่อกี้คุยกับทางอธิบดีปภส่วนหนึ่งว่าจะเตือนคนยังไงได้ให้เขาได้ทราบว่าควันมัน
ครับ แต่ลมมันไปมาไปมาเขาบอกเมื่อคืนไปอย่างนี้
จะ ไปทางทิศใต้ได้เลยค่ะ
วันนี้ไปอย่างนี้ วันนี้ก็ไปทางนิคมแล้วเนาะ
เข้าไปทางประเวศแถบนั้นด้วยค่ะ ถ้าเลยเราเข้าไป
โอเคครับ
ค่ะเจ้าคุณทหารอาจจะไปทางสนามบินสุวรรณภูมิ
ได้ต้องระวังเรื่องเครื่องบินกันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวประสานงานครับขอบคุณมากครับมนตรี
ค่ะขอบคุณท่านผู้ว่ามากค่ะ
เดี๋ยวลองดูได้ครับผม โอเค
แล้วก็มีคนสอบถามเรื่องโฟมความจริงโฟมมันก็เอาเข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นที่โหมหนักๆอยู่แล้วเนาะ
ผมว่าฉีดก็เข้าลำบาก มันไม่ได้ไปที่ต้นเพลิงอ่ะ
ค่ะ เพราะมันต้องไปถึงจุดที่ไฟติดใช่ไหมคะตัวโฟมเวลาจะใช้เนี่ยต้องเข้าไปใกล้จุดเป็นต้นเพลิงมากที่สุด
ว่าเดี๋ยว
ท่านผู้ว่าครับ
ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
มาแล้วครับคนคุ้นเคยกับหมาและอีกทีลูกเขาไม่สบายอยู่เขาก็จะไปเอายาในบ้านเขาด้วย
อะไรนะ ไปดิเอาใครพาไปหน่อยเอาให้ผู้ช่วยพาไปเลย เอาหมาเอายามาให้หมดเลย พอดีมีหมาดุอยู่ แต่ว่ามันเดี๋ยวมันสำลักควันตายเดี๋ยวเรื่องโฟมเดี๋ยวดูให้นะเมื่อเช้าเมื่อคืนบอกมีโฟมมาไหมเหรอ
เมื่อคืนมีครับเมื่อคืนฉีดครับแต่คือมันไม่ได้ผลครับว่ามันเชื้อเพลิงมันเยอะมากครับแล้วมันมีเป็นสามชั้นเนาะโรงงานก็คือเป็นช่วงชั้นลอยครับในชั้นหนึ่ง
โอเคไปเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ
แล้วก็ พอปล่อยเรื่อยๆนะครับในชั้น
โอเคส่วนเรื่องน้ำท่วมเดี๋ยวจะรายงานอีกทีเดี๋ยวผมไปดูสภาพอีกทีนึง